สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ช่อง อีฟchanncl นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเรื่องผีร้านคาเฟ่ตอนตีหนึ่งจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูเลยนะคะ เอ้ยนี่แกปะปะรีบไปฉันเนี่ยง่วงนอนจะตายอยู่แล้วเนี่ย เออว่าแต่แกง่วงนอนเถอะฉันเนี่ยง่วงนอนกว่าแกเป็นร้อยเท่าเลย ว่าแต่แกเนี่ยกินข้าวแล้วใช่ไหมถามทำไมอ่ะ ก็ตอนดึกๆอ่ะฉันไม่พาแกลงมากินข้าวอ่ะ อ๋อฉันกินแล้วละทำไมแกจะไม่พาฉันลงมา ก็แกไม่ได้ยินเรื่องตำนานหรือไงเนี่ยว่าเวลาลงมาซื้อของดึกๆอ่ะผีอ่ะมันจะปลอมตัวเป็นแม่ค้าแล้วก็มาขายของผีบ้าผีบออะไรเขาจะมาขายของกัน อ้าวก็ผีที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดไงแกไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ ก็ฉันไม่เชื่อก็ฉันอยากกินข้าวอ่ะแกต้องพาฉันลงมาซื้อไม่เอาอ่ะฉันจึงจ้างให้ฉันก็ไม่ลงมาหรอกงั้นแกก็รีบไปที่นอนเร็วฉันง่วง โอเคว่าแกง่วงคนเดียวเหรอฉันก็ง่วงเหมือนกันเนี่ยฉันนอนละฉันก็จะนอนละ เอ้ยอ้าวนี่ทำไมแกนอนหลับเร็วจังงั้นฉันนอนบ้างดีกว่า เอ้ยนี่แกตื่นเดี๋ยวนี้เลยนะฉันบอกให้ตื่นไง โอ้ยอะไรของแกเนี่ยฉันนอนอยู่ แกตื่นขึ้นมาคุยกับฉันก่อนฉันหิวแกต้องพาฉันไปขับรถ และแกทำไมไม่ไปเองอะฉันนอนหรือไม่รู้หรอ ก็รู้แต่แกลุกขึ้นมาก่อนฉันหิวมากๆเลยตอนนี้ฉันขับรถไม่เป็นน่ะ อุ๊ยเธอฉันก็นอนอยู่ฉันง่วงเดี๋ยวก็มีพวกโจรอะไรเขาดักปล้นเงินเอาหรอกแต่ฉันหิวแกต้องพาฉันไปเดี๋ยวนี้ โอ้ยแกอะฉันทำไมไม่ไปคนเดียววะนี่กี่โมงอะนี่ก็ตีหนึ่งละตีตีสองแล้วเนี่ย แกอดอดก่อนไม่ได้หรือไงอะ ไม่ได้ฉันไม่อยากอดฉันฉันหิวมากตอนเนี้ย โอ้ยไปก็ไปอ่ะอู้แล้วแกจะไปกินข้าวที่ไหน ฉันจะว่าฉันจะไปที่ร้านราเมงอ่ะ โอ้ยก็ได้ก็ได้ไม่รู้ร้านราเมงเขาจะปิดหรือยังเนี่ย แกก็พาลองฉันไปดูค่ะเขาปิดแต่ก็ไปที่ร้านคาเฟ่ไปที่ยูมาร์ทไม่ได้หรือไงเนี่ยใกล้ๆเอง ไม่เอาฉันอยากกินข้าว แล้วแกเนี่ยตื่นมานานหรือยังเนี่ย ฉันจะตื่นขึ้นมาตั้งแต่ สามสิบนาทีที่แล้วแล้วฉันปลุกแกแกก็ไม่ยอมตื่นอ่ะ ก็ฉันนอนอยู่อ่ะแกจะให้ฉันทำยังไงเนี่ยหืม แล้วใครจะไปรู้ล่ะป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 ะ แต่ตอนนี้ฉันหิวมากเลยนะแกต้องพาฉันไปอย่างด่วนเลยนะตอนนี้ โอเคโอเคเดี๋ยวฉันพาแกไปก็ได้แต่แกต้องรีบๆกินข้าวนะ ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวฉันจะรีบกินข้าวให้ไวที่สุดแล้วก็มานอนเลยเนี่ยถ้าแกกลัวขนาดนั้นแกก็เชื่อเรื่องงมงายไปเรื่อย แต่ถ้าแกน่ะไม่เชื่อแกก็อย่าลบหลู่สิเดี๋ยวคนอื่นน่ะเขาก็ผีเดี๋ยวผีก็จะมาหลอกเธอเอานะ โอ้โอ้ เพราะว่าทำไมอ่ะเธอถึงไม่มาคนเดียวอ่ะฉันกลัว นั่นไงเธอก็กลัวผีเหมือนฉันฉันไม่ได้กลัวผีฉันกลัวโจรดักปล้นไง ไม่รู้ร้านราเมงเปิดหรือยังเนี่ย ก็บอกแล้วว่าเขาไม่เปิดที นี่ไงคะลุงเขาก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นเขาจะไม่เปิดได้ไง ลุงคะเปิดร้านหรือเปล่าเอิมพอดีร้านปิดนะจ๊ะพอดีว่าน่าจะพรุ่งนี้เขาจะได้เปิดเห็นไหมแกไม่เชื่อ โอ้งั้นไปที่ชั้นคาเฟ่ก็ได้เนี่ย แล้วแกหิวข้าวมากจนไม่ได้ใส่รองเท้าเลยเนี่ย แกก็ไม่ใส่นะฉันก็ไม่ใส่เพราะว่าตอนนี้ฉันหิวมากเลยตอนนี้ ก็ถึงแล้วไงแกก็รีบๆลงไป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  เอออยู่หน้าฉันก็กำลังลงอยู่นี่ไงนี่แกแกจะว่าแปลกๆไหมปกติร้านเจ๊แต๋วเขาเปิดปิดสองทุ่มนะ และเนี่ยเขาก็เขียนอยู่ว่าปิดสองทุ่มเปิดเก้าโมง แต่ทำไมอ่ะนี่ก็ตีหนึ่งแล้วนะทำไมเขายังไม่ปิด แกก็อย่าพูดดังเดี๋ยวเขาก็คิดว่าเราอ่ะไปกล่าวหาเขา เออสวัสดีค่ะเจ๊แต๋วตัวจริงไหมคะเนี่ย จริงจ้า เห็นไหมแกเขาเสียงสั่นๆแล้วก็เย็นๆมันเย็นตรงไหนจ้าพอดีว่าเจ๊เป็นไข้นิดหน่อยแต่เจ๊อยากมาทำงานเห็นไหมเขาก็บอกอยู่ว่าเขาเป็นไข้ อ๋อก็ได้แล้วนี่จะรับอะไรดีจ้า อ่าขอเป็นกะเพราไข่ดาวแล้วก็อะไรแกน่ะ อ่างั้นของหนูขอเป็น ข้าวผัดทะเลก็แล้วกันค่ะ โอเคจ้าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แล้วน้ำล่ะจะเอาน้ำอะไรของหนูขอน้ำเป๊ปซี่ส่วนเพื่อนหนูน่าจะเอาน้ำโค้กค่ะใช่ค่ะ ได้เลยจ้าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเจ๊ทำให้ แกแกว่ามันแปลกๆหรือเปล่าวะ แปลกตรงไหนจ๊ะก็ไม่แปลกนะ นี่แกก็อย่าไปกล่าวหาเขา ไปทั่วนะเดี๋ยวเขาเนี่ยก็น้อยใจเอาหรอก แต่ฉันกลัว แถวนี้ไม่มีผีหรอกจ้า สงสัยจะเชื่อคนพวกนั้นมากไป นี่จ้า เอาให้แล้วนะจ๊ะ ลองกินดูสิจ๊ะ อร่อยนะจ๊ะ พอดีว่าเจ๊กินมาแล้ว เฮ้ยแกหนีหนีไปหนี สถานการณ์แบบนี้ใครเขาจะอยู่ให้โง่กันรีบๆไปเลยนะแกนั่นน่ะ ฉันก็กำลังเร่งเครื่องอยู่ตรงนี้ไง ฉันจะไม่มาร้านนี้อีกแล้วตั้งแต่นับตั้งแต่วินาทีนี้ใช่ไหมฉันจะไม่มาอีกแล้วอะ ก็แกไม่เชื่อฉันเองอะแกก็พูดว่าเป็นแค่เรื่องงมงายแล้วงมงาย ใครจะไปรู้ล่ะแกนี่รีบๆไปเดี๋ยวนี้นะฉันกลัว แกว่าแกกลัวคนเดียวหรือไงฉันก็กลัวเนี่ยเห็นกับตาเลยเนี่ย ตั้งสองตัวปกติเขาบอกว่ามีแค่ตัวเดียว ก็เป็นเพราะกับเรื่องนี้ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง e channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหนูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ